สวัสดีครับพี่น้อง ผมเป็นชาวนาธรรมดา ทำนามา 30 กว่าปี มือแข็งกระด้างจากถือคันไถ แต่วันนี้อยากมาบอกคุณว่า ชีวิตทุกคนก็เหมือนการทำนา คุณรู้ไหมครับ เมล็ดข้าวเล็กๆ เพียงเม็ดเดียว ถ้าเราปลูกลงดิน รดน้ำ ดูแล มันจะกลายเป็นรวงข้าวนับร้อยเมล็ด นี่เลยครับ บทเรียนชีวิต ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการรอคอย แต่เกิดจากการลงมือทำ ผมจำได้ว่า ปีหนึ่งภัยแล้งหนัก ผืนนาแตกระแหง คนอื่นบอกเลิกทำเถอะ แต่ผมไม่ยอม ตักน้ำรดนาทีละถัง ไปทีละแปลง คนหัวเราะว่าบ้า แต่พอฝนมา นาผมเขียวชอุ่มเป็นแห่งแรก ปีนั้นได้ผลผลิตมากสุด ปู่ผมเคยสอนว่า ถ้าใจเราไม่แห้ง นาเราก็ไม่แตก ถ้าใจเราไม่ท้อ ชีวิตเราก็ไม่พัง พี่น้องที่รัก คุณอาจกำลังเผชิญความยากลำบาก อาจรู้สึกไม่มีทางสำเร็จ แต่จำไว้นะครับ ก่อนเมล็ดข้าวจะงอก มันต้องนอนใต้โคลนตมที่มืดมิด ถูกน้ำท่วม แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของชีวิต ความมืด ความยากลำบาก ไม่ได้มาทำลายเรา แต่มาชุบชีวิตเรา มาเตรียมเราให้แข็งแรง ลุงชาวนาเคยบอกว่า ข้าวที่ปลูกบนนาดอน ลำต้นสูงใหญ่ แต่รวงไม่หนัก ข้าวที่ปลูกบนนาดำ ลำต้นเตี้ย แต่รวงหนักอิ่ม เข้าใจไหมครับ คนที่เติบโตท่ามกลางความลำบาก จะแข็งแกร่งและมีคุณค่าที่สุด ความทุกข์วันนี้คือปุ๋ยบำรุงความสำเร็จวันพรุ่งนี้ จำไว้ว่าชีวิตเหมือนฤดูกาล ฤดูไถนาต้องใช้แรง ตั้งรากฐาน ฤดูปลูกต้องระมัดระวัง เรียนรู้ ฤดูดูแลต้องอดทน ผ่านปัญหา ฤดูเก็บเกี่ยวได้รับผลตอบแทน แต่อย่าลืม หลังเก็บเกี่ยว ต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ปลูกฤดูหน้า ความสำเร็จไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่เสมอ ท้ายสุดนี้ครับ อย่ามองตัวเองเป็นเมล็ดข้าวเล็กๆ ที่ไม่มีค่า แต่จงเชื่อว่า ภายในเมล็ดเล็กๆ นั้น มีศักยภาพที่จะกลายเป็นทุ่งนาอันอุดมสมบูรณ์ อย่ากลัวโคลนตม เพราะโคลนคือที่มาของชีวิต อย่ากลัวฝนพายุ เพราะฝนคือความอุดมสมบูรณ์ คนเราเลือกไม่ได้ว่าจะเกิดมาเป็นนาดอนหรือนาดำ แต่เราเลือกได้ว่าจะปลูกข้าวอย่างไร และจะเก็บเกี่ยวอะไร จงมีความมุ่งมั่นเหมือนชาวนา มีความหวังเหมือนเมล็ดพันธุ์ มีความอดทนเหมือนต้นข้าว ไม่มีนาดีโดยไม่มีชาวนาดี ไม่มีชีวิตสำเร็จโดยไม่มีคนที่ไม่ยอมแพ้ ขออวยพรให้ทุกท่าน เก็บเกี่ยวความสำเร็จอย่างเต็มยุ้งเต็มฉาง สาธุครับ